สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งพี่น้องอ่านี่ คุณยายคุณยายคุณยายเสน คั้นส้มผักเสี้ยนพี่น้องขาย เดี๋ยวเอาเงินให้เรานำนี่ครับซื้อส้มผักเสี้ยนกับคุณยายเสนนี่แหละคุณยายเสนพรมูล่าอยู่อั่น อำเภอศรีสมเด็จเท่านี่ล่ะนี่อยู่บ้านนี่ล่ะนี่แม่เฒ่านี่ล่ะ กับผักเสี้ยนเล่าแซ่บด้วยพี่น้องนะครับ เป็นอาชีพของผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยนะครับ หาเก็บ นำทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยกล้าเนี่ยมาคั้นส้มขายนี่ ไอ้เบิ้งนี่คั้นแบบวิถีชีวิตอีสานเด้นี่ นี่ คั้นแบบโบราณ
น้ำแดงคัก
น้ำแดง อันนี้แดงนี่บ่แม่นสีเฮบูบอยเด้พี่น้อง อันนี้มันเกิดจากไอ้จุลินทรีย์นะครับ ที่อยู่น้ำเขามาพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่
ผักเสี้ยนแก่ก็แดง
ถุงละสิบบาทนะครับ เนี่ย กินน้ำก็ได้พี่น้อง สดออกส้มๆจักหน่อยกินกับป่นกับแจ่วนี่แหละครับ บ้านเฮาก็คล้ายๆ บ้านเฮาก็คล้ายๆเกาหลีนี่แหละพี่น้องนะครับเพราะแม่นหน้าตามันคือกันกับคนเกาหลี กินอ่า
รอบสอง
อันนี้รอบสองแล้วบ่นี่ รอบแรกหมดไปแล้วนะครับ ได้เงินประมาณห้าหมื่น หักลบกบหนี้หมดแล้วได้กำไรประมาณห้าหมื่น รอบนี้ก็อีกจักหกหมื่นกับพ่อว่าซั่นเอาให้มันหมาน ไปแล้วครับบัดนี้ ยายเสนไปขายส้มผักเสี้ยนแล้ว